ภุชงคประยาตฉันท์ สิบเอ็ด จากสามัคคีเภทคำฉันท์ ทำนองเสนาะดังนี้ครับ ทิชงชะอาจฉลาดยนคะเนกลคะนึงการ กษัตริย์ฤทธิ์ชวีวาน ระวังเหือดระแวงหาย เหมาะแก่การจะเสกสรร ประวัติวันจะโนบาย มาล้างเหตุพิเชษชาย สมัครสนสโมสร ณวันหนึ่งลุถึงกาลศึกษาพิชากร กุมารฤทธิ์ชวีวร เสด็จพร้อมประชุมกัน ตระบัดวัดสการมาสถานราชเรียนพัน ทะแกล้งเชิญกุมารฉัน สนิทหนึ่งพระองค์ไป ลุห้องหับระโหฐาน ก็ถามการณทันใด มิลี้ลับอะไรใน กถาเช่นทปุจฉาง